สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางกันต่อครับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของอาจารย์สุมาอี้ครับ ใบฝั่งทางซ้ายจะเป็นข้อมูลล่างซึ่งผมก็ได้ลงไปให้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เพิ่มเติมจะเป็นข้อมูลใบฝั่งทางขวามือเป็นข้อมูลบนครับหนึ่งพยหกสี่ อาจารย์บอกว่าวิ่งสองรองศูนย์ครับ เลขชุดสองตัวบนของอาจารย์ก็มีศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปดครับทุกท่าน ชุด เด่นของอาจารย์ ชุดรองครับก็จะมีเจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด แปดแล้วก็สาม สอง สาม สี่ สาม แปดครับ ถัดลงมาจะเป็นข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ครับ มีศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ แปด ไม่เหมือนใครเลยครับทุกท่าน อาจารย์ให้เบิ้ลหน้าศูนย์ ศูนย์ทั้งสามชุดเลยนะครับชุดเด่น ตามนี้ครับชุดรองของอาจารย์จะอยู่ด้านล่างครับแปด เจ็ด สอง แปด เจ็ด สี่แล้วก็แปด เจ็ด แปด เลขวินเลขพวงของอาจารย์อยู่ตรงนี้ครับสอง ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด แปด สอง ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด แปด ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์สุมาอี้ ส่วนงวดที่ผ่านมาข้อมูลบนของอาจารย์รู้สึกว่าจะหลุดไปตัวเดียวนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะครับ ถ้าชอบแนวทางของอาจารย์ก็ลองนำไปพิจารณาดูครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของเนนแก้วครับทุกท่านล่างตรงอาจารย์ก็มีแนวทางมาให้ทั้งหมดสิบสองชุดด้วยกันครับ แคปหน้าจอนำไปเก็งนำไปตัดกันดูครับแนวทางร่างตรงของเนนแก้ว ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดมินโฮ อาจารย์ให้เด่นมาที่สี่กับเก้าครับฟันรูดสี่ เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับ ก็จะมีสี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า เจ็ด ชุดสามตัวของอาจารย์ครับสอง สี่ ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ดครับทุกท่านสอง สี่ ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด อัดเน้นๆโหดๆของอาจารย์ชุดเดียวครับสี่ศูนย์ ตามนี้ครับแนวทางของแอดมินโฮ ส่วนงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับถ้าจำไม่ผิดจะหลุดสองงวดแล้วเนาะ จะกลับมาเดินต่อไหมรอลุ้นกันครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดเหนือเมฆนะครับใบนี้เป็นข้อมูลล็อกล่างอาจารย์ล็อกมาชุดเดียวครับเจ็ดห้า เจ็ดห้าครับทุกท่าน ตามนี้ครับเหนือเมฆอีกหนึ่งข้อมูล มาต่อกันที่แนวทางของแอดลือลั่นสนั่นเมืองครับ ใบนี้จะเป็นชุดพิเศษของอาจารย์ครับเป็นชุดสองตัวทั้งหมดครับทุกท่าน รวมแล้วก็สิบสองชุดด้วยกันเนาะ แคปหน้าจอนำไปไล่เรียงกันดูครับเป็นข้อมูลล่างเน้นๆครับคุณผู้ชมชุดพิเศษ ตามนี้ครับแนวทางของแอดลือลั่น ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดอุทัยจันทร์มนตรีเป็นข้อมูลชุดสรุปแล้วครับ สรุปบนของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับสามตัวเต็งโต๊ดบนครับงวดประจำวันที่หนึ่ง สิบเอ็ด หกสี่อาจารย์สรุปมาให้สี่ชุดด้วยกันครับเจ็ดสี่เก้า เจ็ดห้าเก้า เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่งครับทุกท่าน ตามนี้ครับสรุปบนสามตัวเต็งโต๊ด ของแอดอุทัย ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ณภัสจำจรัสศรีหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ ใครรอมารับไปนะครับงวดใหม่แล้ว ส่วนงวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดไปนะครับถ้าจำไม่ผิดจะหลุดสองงวดติดแล้วนะครับ งวดใหม่จะกลับมาเดินต่อไหมรอลุ้นกันครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีใครรอมารับไปนะครับชุดเน้นชุดตัดของอาจารย์ครับเป็นชุดสองตัว สามงวดหลังสุดของอาจารย์เข้าสองนะครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าสามแปดครับ เข้าข้อมูลล่าง ถัดไปอีกของอาจารย์หลุด ถัดไปอีกครับอีกงวดหนึ่งของอาจารย์เข้าสามห้าครับคุณผู้ชม สถิติไล่หลังก็จะประมาณนี้เนาะ งวดใหม่คือใบนี้ครับหนึ่ง สิบเอ็ด หกสี่ เลขชุดสองตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางครับมีเก้าสอง เก้าสอง สามสอง สี่สอง เก้าสาม สามสี่แล้วก็เก้าสี่ครับ อาจารย์ติดดาวมาให้ด้วยนะครับทุกท่านมีอยู่สามชุด มีเก้าสอง เก้าสามแล้วก็เก้าสี่ครับ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐี ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลมากๆเลยครับ ใบเต็มก็คือใบนี้ครับคุณผู้ชม ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดอุดมอาจารย์อุดมธัญญาหาร อาจารย์จะให้แนวทางชุดสามตัวมาชุดเดียวนะครับเก้าหกแปดครับเก้าหกแปด ส่วนข้อมูลชุดสองตัวของอาจารย์มีอยู่สามชุดด้วยกันครับหกแปด หกเก้าแล้วก็แปดเก้า ข้อมูลล่างของอาจารย์ไม่มีนะครับงวดนี้ ตามนี้ครับคุณผู้ชมชอบแนวทางของอาจารย์ก็กันได้หมดนะครับบนล่าง ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดประเสริฐกันบ้างครับอาจารย์บอกว่าข่อยบ่ได้บอกเลขเจ้าเด้อ อาจารย์ก็ มีแนวทางครับเป็นระยะทางมาฝาก ระยะทาง เจ็ดแปดห้าไปภาคเหนือนะครับทุกท่านเจ็ดแปดห้าไปภาคเหนือ เหลืออีกเจ็ดหกกิโลครับถึงใต้ ตามนี้ครับอาจารย์ก็ส่งซิกบอกมาแล้ว ชอบแนวทางชุดนี้ก็ลองนำไปพิจารณาดูครับอาจจะตัดเล่นก็ได้นะครับคุณผู้ชมเจ็ดแปด เจ็ดห้า แปดห้าประมาณนี้เนาะ ตามนี้ครับแนวทางของแอดประเสริฐ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของหนุ่มเหนือนะครับเป็นชุดเน้นของอาจารย์เนาะเป็นชุดข้อมูล ข้อมูลชุดสามตัว ชุดสามตัวของอาจารย์ให้มางวดนี้นะครับห้าแปดเจ็ด ห้าแปดเจ็ดตัดเล่นสองตัวก็แปดห้า แปดเจ็ดแล้วก็แปดเก้า ส่วนงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ผิดไปตัวเดียวนะครับคุณผู้ชม ถ้าจำไม่ผิดแนวทางของอาจารย์ให้มาที่เก้าสามเจ็ดครับ งวดใหม่ก็ใบนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดชายกูลเป็นข้อมูลชุดสามตัวบนครับ ข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ก็จะอยู่ด้านบนครับมีอยู่ทั้งหมดหกชุด มีหนึ่งสี่เก้า หนึ่งเก้าห้า ห้าสามเก้า สี่ห้าเก้า หนึ่งสามห้าแล้วก็ห้าสี่สาม สองตัวบนล่างของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับแคปหน้าจอนำไปไล่เรียงกันดูได้ครับคุณผู้ชม สี่เก้า สี่ห้า สี่สาม สามห้า ห้าเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งห้า แล้วก็สามหนึ่ง ตามนี้ครับแนวทางของแอดชายกูล มาต่อกันที่แนวทางของ by แอด เค สิบสาม กันบ้างครับ แนวทางของอาจารย์ก็รวมมาให้แล้วนะครับคุณผู้ชม ชุดเด่นบนวิ่งล่าง อีกชุดหนึ่งครับจับคู่ชุดตัดแต้มก็จะอยู่อีกถัดมานะครับทุกท่าน ใครชอบแนวทางของอาจารย์ก็ลองนำไปเก็งกันดูนะครับแนวทางของ แอด เค สิบสาม ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดกระแตเป็นข้อมูลสามตัวตรงโต๊ดครับคุณผู้ชมแนวทางของอาจารย์ที่ให้มาก็มีทั้งหมด สิบชุดด้วยกันครับ ตามนี้ครับแนวทางของแอดกระแตก่อนหน้านั้นผมก็ลง สองตัวล่างแล้วก็สองตัวบนไปให้แล้วเนาะเพิ่มเติมก็เป็นชุดสามตัวนี่แหละครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดป้อมสายแข็งหนึ่งพยหกสี่อาจารย์บอกว่า วิ่งแปดครับทุกท่าน เลขชุดสองตัวก็จะอยู่ด้านบนครับถัดลงมาก็จะเป็นชุดสามตัวเนาะ ส่วนงวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดไปนะครับคุณผู้ชม ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับอาจารย์ก็มีแนวทางชุดสองตัวแล้วก็สามตัวมาให้นะครับ ตามนี้ครับ เป็นชุดสรุปของอาจารย์ด้วยนะครับคุณผู้ชม ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์น็อตตี้นะครับหนึ่ง สิบเอ็ด หกสี่ รัฐบาลไทยอาจารย์บอกว่าเด่นห้ามาครับ ชุดที่อาจารย์ชอบครับห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์เจ็ด ตัดเล่นสองตัวก็ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ห้าเจ็ดครับทุกท่าน อาจารย์บอกว่าเน้นห้ารูดเลยครับ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์น็อตตี้ ส่วนงวดที่ผ่านมาชุดสามตัวของอาจารย์หลุดไปตัวเดียวครับทุกท่านถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์จะมีประมาณสามเจ็ดสามอะไรเนี่ยแหละครับทุกท่านครับก็จะประมาณนี้เนาะ ตามนี้ครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับนักคำนวณขั้นเทพหนึ่งพยหกสี่แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ตามที่เห็นเลยครับ ชอบแนวทางแบบนี้ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับคุณผู้ชม ไปต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางเลขลับเฉพาะกองสลากครับ เป็นข้อมูลสองตัวบนล่าง หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับเลขชุดสองตัวที่อาจารย์ให้มาก็มีหนึ่งห้า หนึ่งหก สี่สอง สี่สี่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งครับ หนึ่งห้า หนึ่งหก สี่สอง สี่สี่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยครับสวัสดีครับ